ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เตรียมลาเมืองกรุง ไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิด เปิดอาณาจักร เกลือเป็นต่อ หลังเตรียมโบกลาเมืองกรุง เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับกิติเชี่ยววงกุล หรือที่ใครหลายๆ คนรู้จักกันในนามว่าเกลือเป็นต่อ จากบทบาทของวอก จากละครซิทคอมเรื่องเป็นต่อ ร่วมกับชาคริตแย้มนาม เจี๊ยบเชิญยิ้ม และอู๊ดเป็นต่อนั่นเอง และต้องบอกเลยว่าเกลือเป็นต่อนั้น ไม่เพียงแค่เก่งเรื่องการแสดงเท่านั้น เพราะเจ้าตัวยังเป็นนักเขียนบท และผู้กำกับละครจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเฮงเฮงเฮงบ้านนี้มีรัก ยีนเด่น บางรักซอย9ผู้กองเจ้าเสน่ห์ รวมถึงซิทคอมเรื่องเป็นต่อที่เจ้าตัวแสดงอีกด้วย ล่าสุดทางด้านเกลือเป็นต่อได้ทิ้งชีวิตเมืองกรุงทำฟาร์มอีหลีที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี ตามรอยชาคริตแย้มนาม โดยทางด้านเกลือเป็นต่อได้ลงทุนซื้อที่ทำฟาร์มอีหลี พร้อมกับขุดเจาะหาบ่อน้ำสำหรับเตรียมการทำการเกษตรในช่วงบั้นปลายของชีวิต อีกทั้งทางด้านเกลือเป็นต่อยังได้โพสต์ว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 แนะนำให้ปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันคันบ่อพังจากฝนตก เพราะหญ้าแฝกเป็นพืชที่มีรากตรงและยาวมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ